มาครับมาตีบวกกันนะกับช่วงติดแตกแหก เฮ้ย ก็แตกกันบ่อยนะก็ไม่ค่อยติดหรอกก็เลยต้อง ถอนหายใจกันบ้างนะครับสำหรับครั้งนี้ก็จะเป็น Toni Kroos ครับ 14 นะบวกห้ากัน สามสิบเจ็ด เอ็ม เลยนะ ก็ ไม่ต้องอะไรมากครับตีมันไปเลย ถ้ามันจะติดมันก็ติดเองนะโอเค ขอ กี่ทีดีสามทีนะครับสอง สาม Toni Kroos บวกห้า เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ย เฮ้ยติดเฉยเลยอ่ะ คือไม่ต้อง ตีอะไรเล่นๆเลยนะครับอย่างคลิปที่แล้วผม ตีซอนใช่ป่ะเราก็ลองตีเล่นๆให้มันแหกๆไปก่อน แต่ครั้งนี้ก็ไม่ต้องอะไรเลยนะเข้ามาตีเลยก็ติดนะครับโอ้โห โค้ชก็สองเท้านะครับ ใช้ดีไหมเนี่ย โอ้โห แต่พูดถึงซอนกับโครสนะอยากลองใช้โครสมากเอ้ยอยากลองใช้ซอนมากกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นกองหน้าที่มีความเร็วและสองเท้าเนี่ยเข้ามุมไหนมันก็น่าจะแบบ ซัดได้ป่ะแต่โครสนี่มันจ่ายโหดใช่ไหมแต่ว่ามันมีพอดีมันมี World Best ด้วยไง World Best มันก็เลยแบบ น่าจะดูดีกว่านะครับ สำหรับโครส โอเคครั้งหน้าจะเป็นอะไรไม่รู้ดิมีอะไรให้ตีอีกเปล่า ก็มีนะแต่ว่าเป็นพวกแบบ นักเตะน่าใช้นะครับอย่าง แอนเดอร์สันทาลิสกานะครับก็ เตรียมไว้ขึ้นบวกห้าเยอะนะแต่มันมูลค่าไม่สูงมันก็เลยแบบ คงไม่ได้มาตีให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เบลก็คงไม่ตีมั้ง ค่ายซ่อมอ่าอันนี้ฮิตมากนะครับ ก็ราคาไม่แพงก็คง คงไม่ตีให้ดูนะครับซิโซโก้ อันนี้เป็นพวกแบบ นักเตะราคาถูกแต่ว่าใช้ดีนะครับผมก็ตีมาแบบ พอดีมี คนเขาอยากได้นะครับก็เลยตีเก็บไว้เล่นๆนะ เผื่อได้ก็ขายให้เขาไป ว่ามันไม่ได้กำไรอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับโอเคลาไปด้วย Toni Kroos นะครับจ่ายแบบโคตรโหดเลย แล้วก็ ปัญหาเดียวมันคือช้านะ แต่ว่า มันก็เลยเหมาะกับเล่น ซี เอ็ม นะครับ เพราะว่าแบบ ซี เอ็ม มันไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม ได้บอลมานี่แบบ ใช้ความไวของตาเราเท่านั้นนะครับ แล้วก็จ่าย Killer Pass ไปเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนกองหน้าก็สบายนะ วิ่งเอาบอลยิงปุ๊บเข้า แล้วก็เป็นนักเตะไม่กี่ตัวที่แบบ สองเท้าเรารู้สึกว่ามัน โอเคครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ ให้ผมตีนะ ก็เดี๋ยว ผมจะทิ้ง ช่องทางติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ก็ยินดีตีให้ครับ <laughs> โอเคครับ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นตัวอะไรนะ ก็ เดี๋ยวจะหาหามาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ จะมาตีกันเรื่อยๆเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรกดติดตามกด subscribe กันไว้ด้วย แล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับ สำหรับนี้ลาไปก่อนนะ Toni Kroos สิบสี่บวกห้าครับ สวัสดีครับ